สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดวงดาวนะคะโคจรย้ายราศีหลายๆดวงเลยทีเดียวและที่สำคัญที่สุดก็คือดาวพระพฤหัสก็มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีสิงห์แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะในเดือนเมษายนปีหกห้านะคะดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรย้ายหลายๆดวงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ซึ่งหมายถึงตัวตนของท่านก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะในวันที่สิบสี่ดาวพระพุธนะคะซึ่งหมายถึงการเงินและโชคลาภของท่านก็มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีในวันที่สี่เมษายนนะคะและที่สำคัญอีกดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพระพฤหัสค่ะโคจรไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็ย้ายในวันที่แปดเมษายนเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะและได้ตำแหน่งที่ดีเด่นนะคะแล้วก็มีดาวพระเกตในวันที่สิบแปดก็ย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสนะคะเราก็มาดูในทีละเรื่องเลยนะคะจุดแรกเลยนะคะเรามาดูในเรื่องของการเงินของท่านตรงจุดนี้นะคะภพการเงินมีดาวพระพุธค่ะเป็นดาวประจำเรือนดาวพระพุธยังมีความหมายถึงภพโชคลาภของท่านด้วยในช่วงต้นๆนะคะของเดือนเมษายนนั้นนะคะการเงินของท่านนะคะค่อนข้างจะมีปัญหาสักเล็กน้อยเขาก็จะมีปัญหาตั้งแต่เดือนมีนาส่งผลมาจนถึงต้นเดือนของเมษายนแต่หลังจากวันที่สี่เมษายนเป็นต้นไปนะคะดาวการเงินของท่านก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะเราจะเห็นว่าในภพสุภะมีดวงดาวโคจรอยู่หลายๆดวงเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญมากๆเลยก็คือดาวพระราหูดวงนี้นะคะเขาโคจรเข้ามาอยู่ในภพสุภะตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้านี้เช่นเดียวกันและในเมื่อดาวการเงินและก็ดาว พระราหูอยู่ในราศีเดียวกันเช่นนี้ท่านผู้ชมนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ควรจะระมัดระวังนะคะอาจจะมีเกณฑ์นะคะมีปากมีเสียงกับคนรักของท่านมีเกณฑ์จะมีปากมีเสียงกับคนที่เป็นหุ้นส่วนของท่านมีปากมีเสียงกับเพศตรงกันข้ามก็เป็นไปได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้ถ้าอย่างไรก็ตามก็ให้มีสติแล้วก็พยายามนะคะจะพูดอะไรออกไปก็ขอให้ใจเย็นๆสักนิดนึงมิฉะนั้นนะคะเรื่องเล็กๆเช่นนี้นะคะก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ เราก็มาดูในเรื่องของดาวพระอังคารดวงนี้เลยนะคะในวันที่เจ็ดนะคะเขาก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิของท่านในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องใจเย็นๆจริงๆนะคะในเดือนเมษายนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินท่านมีเกณฑ์จะมีปากมีเสียงกับเพศตรงกันข้ามมีเกณฑ์มีปากมีเสียงกับหุ้นส่วนของท่านก็เป็นไปได้นะคะขอให้ใจเย็นๆค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้าเรา ใจเย็นแล้วก็พูดด้วยเหตุด้วยผลนะคะเรื่องเล็กๆก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้นะคะแต่ถ้าเรื่องใหญ่ๆก็ให้เป็นเรื่องเล็กๆไปนะคะถ้าเรามีสตินะคะ เราก็มาดูในเรื่องของการงานของท่านเลยนะคะตรงจุดนี้ค่ะพบการงานมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำเรือนนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะมักจะทำงานนะคะที่มีคนจำนวนหมู่มากหรือทำงานเกี่ยวกับสังคมคนหมู่มากนั่นเองบางท่านก็อาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองบางท่านก็อาจจะทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆในช่วงของเดือนเมษายนนั้นนะคะดาวการงานโคจรไปอยู่ในภพปัตตนิเช่นนี้ซึ่งดาวพระศุกร์นะคะเมื่อโคจรไปอยู่ในภพที่เจ็ดหรือภพคู่ครองเช่นนี้เขาเรียกว่าดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งพินทุบาท ในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานของท่านก็อาจจะมีปัญหานะคะกับเพศตรงข้ามปัญหากับหุ้นส่วนหรือปัญหากับบริษัทห้างร้านต่างๆก็เป็นไปได้ก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะคะที่มองเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน มีเกณฑ์นะคะที่อาจจะมีปากมีเสียงนั่นเองแต่ก็ขอให้ท่านผู้ชมเมื่อมาดูดวงนะคะก็เอาตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านรู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะเราก็ใจเย็นๆนะคะเราก็จะพยายามไม่พูดอะไรที่มันอาจจะทำให้เกิดความกระทบถึงความรู้สึกของคนฟังค่ะ คิดไตร่ตรองดีๆก่อนจะพูดออกไปในแต่ละคำพูดนะคะถ้าเราพูดออกไปแล้วนะคะส่งผลเสียให้เราเราก็ไม่พูดค่ะ นิ่งซะยังดีกว่าจริงไหมคะและในวันที่แปดเมษายนนะคะดาวที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะและก็ได้ตำแหน่งนะคะเกษตราธิบดีดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็จะมีความหมายภพปุตตะปุตตะก็หมายถึงนะคะอาจจะหมายถึงบุตรบริวารหมายถึงโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆหรือความรักใหม่ๆหรือสิ่งอะไรก็ตามนะคะที่เกิดขึ้นใหม่ๆสำหรับท่านนะคะเมื่อวันที่แปดเมษายนปีหกห้าโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดียาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนปีหกหกค่ะตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนี้นะคะถ้าท่านผู้ชมนะคะถ้ามีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามีใครชักชวนจะไปทำงานอะไรเพิ่มเติมนะคะก็ขอให้คิดพิจารณาให้ดีๆนะคะควรจะทำงานที่ตัวเองมีอยู่นั้นนะคะแต่เดิมให้ประคับประคองไปให้ได้ดีนะคะส่วนงานใหม่ที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้ชะลอไปก่อนนะคะ ส่วนถ้าท่านใดนะคะในช่วงระยะเวลานี้ที่ยังมีบุตรหลานยังเล็กๆอยู่นะคะก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของเขาด้วยนะคะมีอะไรเกิดขึ้นก็ควรจะไปตรวจเช็คร่างกายนะคะอย่าใจเย็นอย่าชะล่าใจในเรื่องนี้เป็นอันขาดค่ะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะมีความสำคัญมากๆนะคะสำหรับของคนเราไม่ว่าท่านจะร่ำรวยเงินทองหรือทรัพย์สมบัติมากน้อยเพียงใดถ้าท่านสุขภาพไม่ดีนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่มีความหมายเลยนะคะจะเห็นได้ว่าดาวพระเสาร์ค่ะซึ่งหมายถึงนะคะ ภพอริโคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมปี หกสาม และดาวดวงนี้ยังอยู่ต่อไปยาวเลยนะคะ จนถึงต้นปี หกสิบหก ค่ะ ตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่งนะคะ ท่านผู้ชมจะมีความรู้สึกว่านะคะ ไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวอาจจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดศีรษะบ่อยๆ เพราะท่านเครียด เพราะท่านคิดมากนั่นเอง มีปัญหาต่างๆเข้ามานะคะ แบบสม่ำเสมอเรื่องนั้นจบเรื่องนี้มาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้จบเอาเรื่องนั้นก็มาอีกตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่งก็เป็นธรรมดานะคะ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย ก็ย่อมนำมาซึ่งความเครียดก็ขอให้ท่านนะคะ พยายามปล่อยวาง อย่าคิดมากอะไรจะเกิดก็เกิดแล้วก็พยายามแก้จนถึงที่สุดแล้ว แต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็หยุดนิ่งสักพักหนึ่งค่ะ แล้วสุดท้ายถ้าเรามีสตินะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ต้องรักตัวเองมากๆนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนเมษายนปี หกห้า นี้นะคะ ดาวการเงินโคจรไปได้เด่นไปได้ดีในช่วงครึ่งเดือนของเมษายนค่ะ แต่ในช่วงต้นๆเดือนนะคะ ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการเงินพอสมควรรวมไปถึงนะคะ อาจจะมีปากมีเสียงนะคะ กับเพศตรงกันข้ามหรือหุ้นส่วนของท่านก็เป็นไปได้ และที่สำคัญมากๆในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะคะ ไม่ไปลงทุนหุ้นส่วนอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ ควรจะประคับประคองธุรกิจที่มีอยู่ให้ได้ดีที่สุดและระวังสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ